ไปดูข่าวนี้กันหน่อยเผื่อว่าจะช่วยคลายเครียดกันได้บ้างนะคะ เป็นควันหลงช่วงสงกรานต์ที่เขาจะมีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะ ทีนี้ก็เลยต้องมีการให้ผู้สูงอายุเนี่ยเขาได้มีกิจกรรมเล่นเกมอะไรสนุกสนานกันหน่อย หนึ่งในนั้นค่ะคือให้แข่งขันกัน <laughs> ถูกต้องค่ะพี่แปะ
หัวเราะเหรอฮะ <chuckles>
ถ้าตอบว่าร้องไห้นี่สองเศร้าเลยนะคะ
เออเออ <chuckles>
ถูกต้องเลยค่ะ ผู้สูงอายุแข่งขันกันหัวเราะใครแพ้ใครชนะเดี๋ยวดูภาพเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> โอ้แต่ละคนก็จะมีลูกคอ ในการทำเสียงหัวเราะของตัวเองนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลวังคัน อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เขาจัดงานรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ กิจกรรมหนึ่งที่สร้างความสนุกสนานก็คือการแข่งขันกันหัวเราะค่ะ แต่ละคนก็ส่งตัวแทนกันมานะคะ นี่ก็มีแนะนำตัวเองก่อนว่าชื่อเสียงเรียงนามเป็นอะไรสักพักพอไมค์จ่อปากก็ <laughs> ขึ้นมาเลยนะคะ
เออ
โอ้แต่เห็นแล้วก็จะหัวเราะตามนะคะ
หัวเราะสิครับแบบนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดี
นะคะ อารมณ์ดีค่ะ
ครับ
และแต่ละคนนี่แหมลูกคอหัวเราะนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แต่งตัวสวยด้วย ไม่ใช่หัวเราะอะไรเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ก็ยังมี ด่านต่างๆ เพื่อจะฝึกสมาธิให้กับผู้สูงอายุอีกด้วย อย่างเช่น เต้นตามคำพูด แช่แว็บ แช่แว็บป้องชึงป้องชึงตะและแต๊ดแต๊ดเออเล่นยังไงไม่รู้เกมนี้นะคะน้องเขาเขียนมา <laughs> แล้วก็มีแข่งขันเขย่าไข่
ครับ
เกมลูกบอลวิเศษตามหาคนกล้า ส่งลูกบอลต่อๆไปเรื่อยๆ ได้ยินเสียงหยุดก็ต้องหยุด ลูกบอลอยู่ที่ใครก็ปะแป้งนี่ภาพนี้นะคะเออส่งลูกบอลไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอเพลงหยุดปุ๊บหรือสัญญาณเสียงหยุดปุ๊บที่ใครก็นี่เลยค่ะ คนนั้นก็อาปะแป้งกันไป
อ่าปะแป้งไป
เน่เน่เน่ โอ้น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุด้วยนะคะ มอบของที่ระลึกให้แต่ละท่านกลับบ้านกันไปด้วยรอยยิ้ม
ครับ อ่า
ยิ้มฟันขาวกันเลยทีเดียวงานนี้
กัน ขาวนะส่วนใหญ่ก็ขาวใช่ไหมเออนี่นะครับเน้นสร้างอารมณ์
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับให้กับท่านผู้สูงอายุเนี่ยนะ
อืม
ท่านที่หัวเราะอยู่ที่งานเสร็จไม่เป็นไรนะฮะอย่าไปหัวเราะที่บ้านคนเดียวนะ เออหัวเราะบ่อยๆที่บ้านคนเดียวเนี่ยลูกนี่งงเลยนะ
ใช่ค่ะ
ว่าแม่ฉันเป็นอะไรเนี่ย
เออเป็นอะไรเนี่ยนะอ๋อ
เออนะครับที่สำคัญในตลาดก็อย่าไปหัวเราะขนาดนั้น <chuckles>
ค่ะ อารมณ์ค้างอารมณ์ค้าง
นี่นะครับใช่ครับใช่ครับ